สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้แอปเปิ้ลชาแนลกับนิคมสิพาพี่พาน้องมากินมะม่วงดองชาววังเจ้าดังในติ๊กตอกจ้ะพี่น้อง กับพริกเกลือแซ่บๆจ้ะ นี่จ้ะ มะม่วงดองชาววัง ถ้าพี่น้องสนใจก็สั่งในตะกร้าได้เลยจ้ะ ตะกร้าสีเหลืองจ้ะพี่น้อง กดสั่งซื้อได้นะคะ มาจ้ะ มาลงมือกินกันได้เลยจ้า กดสั่งซื้อได้เลยจ้ะพี่น้อง
เป็นตาแซ่บคือหยังนี่ครับ
พริกเกลือยั่วๆค่ะ ได้ยังคะ จ้ะพี่น้อง
แซ่บครับ
กรอบอร่อยจ้ะพี่น้อง บักม่วงนี่ก็สิตัดหวานนิดๆเด้อจ้ะพี่น้อง ตัดหวานนิดๆ พริกเกลือก็สิมีรสเค็มรสหวาน พอดีจ้ะ แซ่บ
เข้ากันดีๆครับพี่น้อง
อากาศหนาวไปจ้าทั้งบ้านพี่น้อง
อยู่นี่ก็เริ่มหนาวแล้วครับพี่น้อง
แซ่บจ้ะพี่น้อง ลองสั่งซื้อมากินเบิ่งเลยจ้ะ ผู้ใดมักส้มเนาะจ้ะพี่น้อง นิคมขยับมาอีกนะจ๊ะ
ซื้อไปเป็นของฝากก็ได้ครับพี่น้อง ม่วง
ได้หมดจ้ะ กรอบอร่อยจ้ะ น้ำจิ้มแซ่บดีจ้ะพี่น้อง เข้ากันจ้ะ ลงโตจ้ะพี่น้อง เข้ากันได้ดี แซ่บ
เข้ากันดีดีครับพี่น้อง
ออกเผ็ดนิดๆ จ้ะ บ่ถือว่าเผ็ดแฮงจ้ะพี่น้อง
ผมว่าบ่เผ็ดนะครับ ผมว่าออกหวานพอดีครับพี่น้อง แต่ว่าหวานบ่มากนะครับ หวานกำลังพอดีครับพี่น้อง
เมนูส้มแข้ว เมนูเข็ดแข้วจ้ะ
เมนูเข็ดแข้วครับ
ยุง ตัวไง เข็ดแข้วแล้วไหมจ้ะพี่น้อง คือเข็ดฟันอันสึกหรอจ้ะแอ้ปเปิ้ล หมามันมาวนจ้ะพี่น้อง ส้มแข้วจริงๆจ้ะ
ครับ
สู้ๆ
น้ำจิ้มก็สิเหี่ยก้อนน้ำจิ้มครับพี่น้อง
เอาลงอันนี้ก็ได้เที่ยว ถ้วยอันนี้มันเดิมจ้ะ
มันถ้วยน้อยแฮงครับเนาะ
จ้ะ
มื้อนี้รถก็สิหลายแหน่จักหน่อยครับเนาะ
เพิ่นมาจะเบิ่งอันนั้น
ครับ มาได้แข่งกีฬา
กีฬา อบต. จ้ะ
พวกผมก็ไปเบิ่งมา เพิ่งกลับมาเมื่อกี้ครับ
แอปเปิลอิ่มแล้วเด้อจ้ะ เสียวฟันแหมจ้ะพี่น้อง กินได้ส่ำนี้แหละเนาะจ้ะ ส้ม อร่อย
เข้ากันกับน้ำจิ้มเล็กน้อยครับพี่น้อง
นิคมสู้ๆ ด้วยนะ เพิ่นมากินส้มอยู่เด้อจ้ะ
หวานนิดๆ
นิคมชอบกินส้มอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แอปเปิ้ลก็มักจะโดนๆ กินเนาะ มันแซ่บ กินซุมื้อก็บ่ไหวจ้ะ สิไปซื้ออันยาสีฟันแบบอันนี้อยู่ เสียวฟันเวลากินส้มอยู่จ้ะพี่น้อง นั่งตบยุงไปจ้ะพี่น้อง อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ อิ่มยังคะ
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง อิ่มกันละ มันอัน กินพอดีจ้ะพี่น้องเอ้ย กิน อันนี้แช่ไว้ต่อ โอเคเนาะจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ถ้ากินมูมาม กินบ่สุภาพผิดพลาดประการใด แอปเปิลชาแนลกับนิคมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อจ้า คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า